อย่าเข้าใจว่าไอ้เรื่อง ป้องกันหรือละกิเลสนี่เป็นเรื่องสำหรับ พระอยู่ในป่า มันเป็นเรื่องที่ต้องทำแก่ต้องใช้สำหรับทุกคนแม้แต่เด็กๆ ทีนี้มันสอนกันผิดๆสอนกันอย่างโง่ๆเรื่องการละกิเลสเรื่อง อยู่เหนืออำนาจกิเลสนี่ ชาวบ้านไม่ต้องสนใจ ให้นึกถึงคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เสมอ ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับสุญญตา ว่างจากกิเลส เป็นประโยชน์เกื้อกูลที่สุดแก่พวกฆราวาสทั้งหลายตลอดกาลนาน เป็นพระพุทธภาษิตอย่างนี้ นั่นเอง ทุกคนจะต้องมีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติแม้แต่เด็กๆ จะได้เป็นอยู่ที่ ไม่เสียเปรียบกิเลสอย่างน้อย แล้วก็ได้เปรียบ กิเลสเต็มที่คือมันไม่เกิดได้มันฉลาด ให้เด็กเล็กๆที่เขาอบรมอย่างวิธีนับ10ก่อน ในนิทานอีสปหรือนิทานอะไรสุภาษิตเขาลืมแล้วที่ให้เด็กเล็กๆเด็กเล็กอ่านเรียน เพราะ มันจะโกรธขึ้นมาให้นับ10ก่อน จึงค่อยพูดนี่ครับ ว่าจะนับถึง10มันหายโกรธนะ วิธีที่จะป้องกันความโลภความโกรธความหลงต้องมีตามระดับ ของคนของ วัยของคน ก็ทำให้ถูกต้อง ไม่เป็นชาวบ้านก็ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงตามแบบของภาษาชาวบ้าน แล้วมันก็ไปทางเดียวกันในที่สุดมันก็ไปสู่ความหมดสิ้นแห่งความโลภ ความโกรธความหลง มันสนใจให้ละเอียดละออมากที่สุดที่ทำได้ที่เราจะอยู่ชนิดที่ไม่เกิด ความโลภความโกรธความหลงได้ง่ายๆหรือไม่เกิดเลยได้ก็ยิ่งดี จนกว่ามันจะหมดสิ้นใน แรง ของความเคยชินที่มันจะเกิดกิเลส นี่เขาเรียกว่า รู้ ความลับเกี่ยวกับเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ตั้งแต่เด็กไป ทีนี้ความรู้ โดยเฉพาะ ที่มันจะป้องกันไม่ให้เกิดกิเลสหรือเมื่อกิเลสเกิดขึ้นแล้วจะหยุดมันอย่างไร เป็นความรู้ความจริงของ ธรรมชาติทั้งปวง ส่วนที่มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ แล้วจะต้องเป็นใน อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือเปลี่ยนแปลงทุกขังคือ ทำความทุกข์ให้เมื่อไปยึดถือมัน อนัตตาคือ ความจริงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเป็นตน ของใคร หรือของตัวมันเองก็ไม่ใช่ อนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงหมายถึงความมันเปลี่ยนแปลง ไหลเชี่ยวเป็นเกลียวไปเลยความเปลี่ยนแปลงไปศึกษาเองก็ได้ พอมองเห็นได้ เดี๋ยวนี้ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของวัตถุของต่างๆได้ดี ที่ทางจิตใจก็หมายความว่า ไอ้ตัวจิตใจเองที่ไปเห็นอะไรเข้ามันก็เปลี่ยนแปลง ไปสัมผัสอารมณ์อะไรเข้ามันมีความเปลี่ยนแปลงเป็นกระแสไปเหมือนกัน ข้างนอกก็เปลี่ยนแปลงข้างในก็เปลี่ยนแปลง เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงนี่อย่างหนึ่ง ที่ถ้าว่าไอ้สิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะไปยึดถือให้มันมาเป็นเราเป็นของเรา มันก็ต้องเป็นทุกข์แน่นอน ท่านจึงใช้คำพูดอีกคำหนึ่งว่ามันเป็นอนัตตา อนัตตาคือว่าไม่มีส่วนที่จะควรเรียกว่าเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นคนหรือเป็นตัวกู้หรือเป็นตัวรู้อะไร แล้วนี่เรามาเกิดไอ้ความรู้สึกที่เป็นตัว เป็น identity เป็นตัวของฉัน เป็นอีโก้ นั่นมันโง่ไปเอง เมื่อไม่มีตัวก็คือธรรมชาติไปตามธรรมชาติ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นี่คือหัวใจพุทธศาสนา ไม่มีอะไรที่เป็นตัว หรือว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรเสียเลย มีแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ตรงนี้ต้องจำไว้ให้แม่นนะฮะ มันพูดกันผิดๆอยู่ตลอดเวลา พูดว่าไม่มีฝ่าย positive ไม่มีฝ่าย negative ท่านพูดว่า ตนอัตตาตนไม่มี แล้วก็ตรงกันข้าม จากนั้นมันก็ไม่มี แต่มันมีที่ตรงกลาง คือว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี พุทธศาสนาจะสอนอย่างนี้แล้วคำนี้ก็ไม่ค่อยรู้กัน เรียกกันไม่ค่อยถูก แต่มันก็เป็นคำที่มีอยู่ในพระบาลีในพุทธภาษิต เขาเรียกว่าอิทัปปัจจยตา คงจะแปลกหูสำหรับ ทุกคนที่นั่งที่นี่ นักศึกษา แต่ถ้าคงแก่เรียนเคยอ่านบาลีก็จะพบไอ้คำนี้มีอยู่ทั่วไป อิทะ อิทะแปลว่านี้อิทัป ปัจจยตาความเป็นไปตามปัจจัยนี้ นั่นแหละคือตัวพุทธศาสนา มันมีแต่เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีมันส่งทยอยไปอย่างนี้เรื่อย นี่ก็เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท มีแต่ปฏิจจสมุปบาทนี่ ถ้าถามว่าเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาความที่มันเป็นไปตามปัจจัยนี้นี้ ถ้าพูดว่า มี ก็ผิดพูดว่าไม่มีก็ผิด พูดว่ามีตัวตนก็ผิดพูดว่าไม่มีตัวตนก็มันผิด มันพูดว่ามีแต่สิ่งนี้ ไม่มีตัวตนในที่หมายถึงไม่มีอะไรเสียเลยมันเป็น ไนฮิลิซึม ไม่มีอะไรเสียเลย เป็นนัตถิกะทิฏฐิ นี่ว่ามีมันก็เป็นสัสสตทิฏฐิ มันภาษาชั้นลึกภาษาชั้นปรมัตถ์อย่างนี้มันตรงกันข้ามกับภาษาชาวบ้านพูด ชาวบ้านก็ต้องพูดว่ามีตัวฉัน หรือบางพวกจะพูดว่าไม่มีก็ได้ แล้วแต่เขาจะมองเห็น ชาวบ้านจะต้องมีความรู้สึกเป็นคู่คู่ ว่ามีว่าไม่มีว่าได้ว่าเสียว่าสุขว่าทุกข์ว่า สุดโต่งฝ่ายนี้ เป็น positive สุดโต่งฝ่ายนี้เป็น negative นี่ล้วนแต่ผิดนะ ไม่ใช่สายกลางไม่ใช่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนี่ก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตา เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีพูดเหมือนคนบ้า นั่นแหละคือตัวพุทธศาสนา ที่พูดฟังดูใกล้คนบ้านะ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี นั่นจะไปเรียกว่าดีก็ไม่ได้จะไปเรียกว่าชั่วก็ไม่ได้นั่นมันบัญญัติตามบุคคลผู้รู้สึก ก็ได้อย่างใจก็เรียกว่าดี ไม่ได้อย่างใจก็เรียกว่าชั่ว ได้อย่างถูกอกถูกใจก็เรียกว่าบุญ ไม่ถูกอกถูกใจก็เรียกว่าบาปเพราะฉะนั้นจึงรักบุญเกลียดบาปทำบุญ ไม่ทำบาปไปตามเรื่องของคนที่ยัง เป็นคนธรรมดา ถ้าเป็นผู้รู้ธรรมะในพุทธศาสนาถึงขนาดจะเป็นพระอรหันต์นี่ มัน ปัดทิ้งไปหมดเลย ถ้าเตะกระเด็นไปหมดทั้งได้ทั้งเสียทั้งบุญทั้งบาปทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์ เพราะว่ามันเป็นแต่เพียงอิทัปปัจจยตา เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนี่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 อยู่เรื่อย มันไปยึดถือเข้าเป็นทุกข์ทั้งนั้น จึงไม่ยึดถือสิ่งใดเขาเรียกว่าหลุดพ้นเรียกว่าวิมุตติเรียกว่าหลุดพ้น นี่เรื่องปัญญา มันมีอย่างนี้